าติไทยพัฒนาที่นี่ประชาธิปัตย์เป็นแหล่งข่าว
ครับ
แหล่งข่าวบอกว่าจริงนะคะมีการประสานมาจริงแต่ไม่ใช่แค่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เพียงคนเดียวนะคะเอาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสก่อนนะคะมีการประสานมาโดยการยกหูหาคนใกล้ชิดคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ คือเหมือนกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์พยายามจะสื่อสารไปยังคุณเฉลิมชัย บอกว่า จะชวนไปร่วมรัฐบาลนี่คำนี้เหมือนกัน ขณะเดียวกันคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ยกหูเหมือนกันแต่ยกหูไปอีกทางหนึ่งก็คือต่อสายไปหาคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยว่า ให้ช่วยบอกคุณเฉลิมชัยให้รับโทรศัพท์หน่อย คือปลายทางก็อยากจะติดต่อหาคุณเฉลิมชัยเหมือนกันนั่นแหละแต่เข้าใจว่าคุณเฉลิมชัยไม่รับก็ไปบอกคุณนฤทธิ์ให้คุณนฤทธิ์บอกคุณเฉลิมชัยให้รับ จะชวนประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลเหมือนกันดังนั้นคำนี้ไม่ได้มาแค่จากคุณเสรีพิศุทธ์คนเดียวนะคะมาจากคุณชัยธวัฒน์พรรคก้าวไกลจะชวนประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลด้วย แต่ไม่มีสัญญาณใดๆตอบรับจากคุณเฉลิมชัยไม่ว่าจะตอบรับไปทางคุณเสรีพิศุทธ์ก็ดีหรือว่าจะทางคุณชัยธวัฒน์ก็ดี แต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะมีคนติดต่อไปอีก มีการต่อสายมาจากพรรคเพื่อไทยด้วย แต่จุดต่างคือพรรคเพื่อไทยไม่ได้ชวนร่วมรัฐบาลค่ะ พรรคเพื่อไทยโทรมาถามว่า จะโหวตให้พลเอกประวิตรเป็นนายกหรือเปล่า เฮ้ย แตกต่างกันนะแตกต่างกันนะ จะโหวตให้พลเอกประวิตรเป็นนายกหรือเปล่าแต่อันนี้คุณเฉลิมชัยตอบชัดไม่เอาด้วยกับรัฐบาล